สวัสดีครับ วันนี้ ส่งท้ายปีนะครับผมพามา สักการะบูชา ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับผมและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แถบบริเวณรอบๆนี้ครับ ตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองของประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับผม จะซื้อชุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ด้านหน้านะครับผมชุดละ20 บาทนะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 4 จุดด้วยกันนะครับผม จุดที่1นะครับเป็น เสาเทวดาฟ้าดินนะครับนะฮะ สูงมากครับ ตรงนี้จะ จุดธูป3 ดอกนะครับผมอธิษฐาน ขอพรแล้วก็จุดธูปได้เลยครับตรงนี้ นะฮะจะมี กระถาง ธูปอยู่นะครับ จุดที่2จะเป็น ตรงนี้ครับตรงนี้ก็จุดธูปเทียน ใส่ เติมน้ำมันได้นะครับผม เป็น มีคำกล่าวบูชาของ พระองค์พระหลักเมืองด้วยนะครับด้านในก็จะประดิษฐานเสาหลักเมืองนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับอันนี้คือจุดที่2นะครับผมจะมี3กระถางธูปนะครับ1กระถางก็ใช้3 ดอกนะครับผม3 ดอก ศาลหลักเมืองจะอยู่ตรง ติดถนนเส้นศรีจันทร์นะครับผม วิ่งมาทางข้างเซ็นทรัลแล้วก็ตรงมาแป๊บเดียวครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่3นะครับผมเป็น บูชาพระภูมิเจ้าที่นะครับ ปักธูป3 ดอกเหมือนกันนะครับ จุดที่4นะครับ จะเป็น ประตูนายทวารนะครับมี2ที่มีจุด1จุดแล้วก็ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ครับ กระถางละดอกครับทั้งหมดมี17 ดอกนะครับผม นะฮะก็ปีใหม่มาก็ ไม่ได้ไปไหนก็มาสักการะบูชานะครับรถน้อยครับรถไม่เยอะครับด้านใน นะครับ มีที่จอดรถเยอะมากนะครับ คนก็เริ่มทยอย มาทั้งวันครับ ทั้งวัน เราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ทางขึ้นไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มีหลายอย่างครับผม ตรงนี้เป็นด้านในนะครับผมเป็นศาลหลักเมืองนะครับ สวยงามมากๆครับผม ด้านบนก็เป็นประดับไฟสวยมากๆครับ นะฮะ เย็นนะครับมาสักการะบูชาแต่ตรงนี้ห้ามจุดธูปห้ามปิดทองนะครับผมวางดอกไม้ได้อย่างเดียวครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับเป็นสวนสาธารณะ เป็นปอด พื้นที่สีเขียวของ ขอนแก่นนะครับนี่ฮะ มาทุกปีครับผมมาสักการะบูชาขอพรนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับนี่ มาง่ายครับวิ่งตรงมาข้างๆเซ็นทรัลแล้วก็แป๊บเดียวถึงครับ ก็จะมีเสียง CMC นะครับผมเสียง CMC แล้วก็ปิดทองพระ จะมีเสา หลักเมืองจำลองอยู่ด้านในนะครับแต่ว่าตอนนี้ปรับปรุงอยู่นะครับก็มาติดตรงด้านหน้าได้นะครับด้านนอกที่เขาทำไว้ เนี่ยฮะทางขึ้น